ดีๆงามๆนะครับแล้วก็ ตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้บริสุทธิ์นะครับ
ฮับฮับฮับ
แล้วเมื่อท่านได้ตั้งจิตตั้งใจแล้วบุญกุศลจะเกิดแก่ท่านเพื่อนฮ้องว่า
กดได้ปะ อันนี้กดแล้วกะ
ทานามัยนะครับบุญสำเร็จด้วยการให้ทานนะครับ
กดแล้วหน่อยเนาะ
บุญน่ะมันมีบุญกิริยาวัตถุ
กดเล่นแล้วเนาะได้เนาะ
มีอยู่ตั้งสิบอย่างนะพี่น้องคณะสัตยาบ้านเฮาเนาะอันหนึ่งในท่านที่เราจะทำบทเดียวนี้ก็คือทานามัยบุญสำเร็จด้วยการ
ปาด
ให้ทานนะครับศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนานะครับ อ่าแล้วก็ อปัจจายนามัยบุญสำเร็จ ด้วยการออมน้อมถ่อมตนเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็วยาวัจมัยบุญสำเร็จด้วยด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบก็คือเรามาช่วยวัดช่วยวาช่วยศาสนาช่วยพัฒนาวัดพัฒนาวาตยะนะครับอันนี้ก็เป็นบุญนะครับ ปัตติทานามัยบุญสำเร็จด้วยการชักชวนกันมาทำบุญ อุทิศบุญเนี่ยนะครับแล้วก็ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญที่คนอื่นได้ทำนะครับ นะครับ แล้วก็ ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการเทศธรรมธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นให้ตรงนะบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างเพิ่นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิวะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั้นเป็นกรรม นะครับอันนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีตั้งจิตตั้งใจจิตเจตนาศรัทธาดีๆงามๆที่จะใส่บาตรหยาดน้ำนะครับเขาก็จะได้บุญละนะครับเพราะว่าพระเจ้าเพิ่นวัดกันที่เจตนานะครับเขาแปลงจิตให้ใสแปลงใจให้บริสุทธิ์ก่อนทำระหว่างทำและหลังทำให้มีใจจื้นเจยบานนะครับพี่น้องคณะสัตยาว่าบุญที่เราทำนี้เป็นขอให้เป็นปัจจัยกำจัดอาสวะกิเลสให้ออกไปจากจิตจากใจเฮานะครับเอาเพื่อเพื่อว่า ถ้าใครมีกรรมมันนะครับเพื่ออธิษฐานว่าอสุทินังวตะเมธานังอาสวะขยาวะหังโหตุวะเรียกว่าขอบุญทานที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ดีแล้วหนอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้กำจัดอาสวะกิเลสออกไปจากใจด้วยเถิดว่านะครับอันนี้เป็นกรรมที่เราอธิษฐานกันนะครับ นั้นก็คือตั้งจิตตั้งใจให้ดีว่าทานที่เราเราจะได้บุญบ่ได้บุญอยู่ที่ว่าหนึ่งทานที่เราได้มานั่นได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะครับอันที่สองนะครับทานคนที่จะรับทานเนี่ย คนที่จะรับทานเนี่ยบริสุทธิ์เหมือนทุกที่เปิ้ลมีมีบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นเจตนาเฮานะครับวัตถุทานสองคนที่รับแล้วก็อันที่สามคือเจตนาถ้ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วนะครับมันจะได้บุญ ได้ผลใหญ่ได้อานิสงส์ใหญ่เมื่อพี่น้องศรัทธาปรารถนาเอานะครับถ้าได้ผลใหญ่แล้วได้เกิดเป็นทำบุญแล้วก็ได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาบนฟ้านะครับถ้าได้อานิสงส์ใหญ่ก็เข้าสู่เมืองฟ้ามหาเมตปานนะครับอันนี้คือ ผลบุญนะครับ
ปอด แดดอิ่มเหลือแต่
พี่น้องตากาศรัทธากูก็กูคนกูขุนกูนายเนาะวันในเฮาก็ไล่มาเฮ็ดกุศลจอมกัน เหมือนจังไหนเฮาก็เฮ็ดใจดีๆงามๆใส่กามเนาะเฮาแต่ใส่ วาดพระ ผู้เจ้าเนาะเอาบุญเจ้าเขาเจ้าสร้างเขาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดใจดีๆงามๆนะคะ เย้าก็ ย้อนสู้เอา ให้อยู่ดีกัดเย็นย้อนสู้เอาอันที่พลาห่อไว้แต่อันที่สุดที่เซงมันแต่หลีนะคือนิพพานังปรมังสุขังวะให้ย้อนสู้เอานิพพานเนี่ยนิพพานเนี่ยมันอ่ำเกิดอ่ำแก่อ่ำเจ็บอ่ำตายแท่งเย้าน่ะเขาต้องมาเกิดเกิดตายตายในเมืองกำพร้าเมืองมนุษย์เมืองคนเนี่ยมันทุกข์ขานาให้ว่าเปิ้นว่าให้เอานิพพานในหลีงาม นะ ย้อนสู้เอานิพพานน่ะหลีดีงามงามเฮาย้อนสู้ว่าเฮาอยู่ดีกัดเย็นเฮารอดให้รอดเทรอดเข็นเนี่ยย่ำย่ำดีต่อเฮาเอานิพพานนิพพานะเนี่ยนิพพานะนิพพานังปรมังสุขังพลาห่อไว้น่ะอันเนี้ยเปิ้นว่าพลาให้ให้ให้ไล่อันบนไหนกูก็กูโกนอ่ะเฮาอยู่นิพพานเฮาอ่ำเกิดเย้าเฮาอ่ำตายเย้าเนี่ยว่าอ่าเฮาก็อ่ำมีทุกข์ข้าเย้าน่ะมีแต่สุขกำเหลียวน่ะเปิ้นว่าให้ย้อนสู้เอานิพพานะปรมังสุขังน่ะถ้าอ่าพอสินธรรมครูบาบุญจุมเฮาลาดไว้น่ะเปิ้นแต่ลาดเอาว่าหาตุกูให้กูก็กูโกนในย้อนสู้เอานิพพานกูก็กูโกนนะเนี่ยอ่าเจ้าพ่อศีลธรรมครูบาบุญจุมเฮาจึงลาดไว้เนาะเหมือนจังนั้นถ้าเฮายุ่มยำพระลาเป็นเจ้าเฮายุ่มยำอ่าครูบาอ่าครูบาบุญจุมเฮาก็ อ่าเอาใส่ในอกในใจไผๆมันๆนะให้ให้ให้เฮ็ดหลีอย่าเฮ็ดให้ว่าให้เฮ็ดใจ ใสบริสุทธิ์พุทธผ่องกูก็กูกนกูขุยกูนายให้ปรารถนาเอานิพพานกูก็กูคนเสกรรมเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคณะศรัทธานะครับที่ ใส่บาตรแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาสูงสุดว่าที่พระพุทธเจ้าให้ฮื้อหมู่เฮาได้ฮู้ได้ถึงก็คือนิพพานนะนิพพานังปรมังสุขังคือนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งว่ะนิพพานนี่คืออย่างก่อนนิพพานก็คือเฮาบ่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเฮาบ่ต้องมาพัดมาพากจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่ตายจาก เมืองคนไปเกิดนะฮะเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันเป็นวัฏสงสารอ่ะคือมันจะเวียนว่ายตายเกิดมันมีที่สุดที่เสี่ยงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ไปเกิดเป็นนกเป็นหนูเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ อย่างไปติ๊กๆเนี่ยนะครับอันนั้นพระพุทธเจ้าคือปรารถนาเอานิพพานนิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งว่า พี่น้องคณะสัตยาหลังจากที่เราใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำพิธีตานในพระวิหารเนาะทำพิธีกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็จะ ดำหัวนะครับที่เจ้าพระนายดำหัวท่านเจ้าอาวาสภิกษุสงฆ์สามเณรหุ่นเจ้าหุ่นจางการนะครับแล้วก็ดำหัว พ่ออาจารย์คนเฒ่าคนแก่นะครับอันนี้ก็คือหลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีฟังปิ๊กเตอร์นะครับ พี่น้องตะกาศเนาะเฮาไล่เย้าพิธีเย้านะจะมีฟังเมื่อวันเตอร์นะครับเฮาแต่ ดำหัวนะครับเฮาเฮาแต่ดำหัวตุ๊เจ้าก่อนนะครับเฮาแต่ ดำหัวหุ่นเจ้าหุ่นจ้างก่อนนะครับเจ้าคู่ก่อนแล้วก็ พ่ออาจารย์เย้าก็กำนันก็เย้าเนาะ เฮาแต่ดำหัวกันก่อนดำหัวตุ๊เจ้าท่านนายก่อนเนอะนะครับอันนั้นแล้วก็ขอพี่น้องคณะสัตยาหลังจากเสร็จพิธีเราจะไปฟังพิกเตอร์เขาจะดำดำหัว พ่ออาจารย์ดำหัวพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ วิราชวิสุทโธเพิ่นมาอยู่วัดอยู่วามาพัฒนาวัดพัฒนาวาวาเขาเนี่ยเพื่อเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาถึงบัดเดี๋ยวนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้สิบเอ็ดปีเข้ามานี่ก็เป็นเจ้าวาดเหมือนนักแก่เลยนะครับเพิ่นก็พัฒนาวัดพัฒนาวามานะครับเขาก็ช่วยกันนะครับ เพิ่นว่าแห่งคนนี่อยู่ที่กินข้าวอ่ะนะครับแห่ง ตัวเจ้าอยู่ที่คณะศรัทธาเนี่ยนะครับแล้วก็แห่งศาสนามันเจริญรุ่งเรืองเนี่ยอยู่ที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายร่วมกันนะครับดังนั้นเฮาก็ ช่วยกันเน้อนะครับช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีอันงามเฮาไว้นะครับอันดีอันงามเอาไว้เน้อนะครับบ่ฮื้อมันสูญมันหายฮื้ออนุรักษ์ไว้ฮื้อกับตัวเก่าฮื้ออนุรักษ์ไว้รักษาไว้ฮื้อไว้กับฮื้อไว้กับเอ่อฮื้อไว้กับศาสนาของพระพุทธเจ้าสืบต่อไปกันนะครับอย่าปีละปีลืมประเพณีพุทธศาสนาให้เฮาฮักแปลงกันไว้ให้มีความสุขสามัคคีอย่าอิจฉาตาร้อนกันให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกันนะครับให้มีพรหมวิหาร ถ้าทำงานหนักมันทุกข์มันยากมันทุกข์ใจมันอย่างล้ำเหลือก็คือจักปล่อยจักวางพ่องนะครับบัดนี้เอามาใส่ในอกในใจล้ำไปมันทุกข์มันยากมันจะทำให้เฮานะครับบอกมีความสุขในชีวิตนะครับความสุขทุกข์ในชีวิตเนี่ยให้มัน balance กันให้มันเศร้ากันนะครับอย่าไปให้มันอันใดนักล้ำไปมันถ้าความทุกข์นักล้ำไปมันก็บ่ดีนะครับถ้าความทุกข์นักนี่ดีนะครับ เออดังนั้นเขาก็ ช่วยกันนะครับช่วยกัน กำจุนพระพุทธศาสนาของเฮาไปนะครับพี่หูสองน้องหูหนึ่งสามารถสมานสามัคคีกันไว้ให้ดีความรักความสามัคคีกันนะครับยึดมั่นในพุทธศาสนาของเฮาเอาไว้นะครับศาสนาเขาได้เป็นศาสนาที่ดีที่สุดละนะครับดีที่สุดละคือดีจะได้ก็คือทำให้เราพ้นทุกข์พ้นยากได้เราบ่ต้องไปเปิ้งเปิ้งอะไรยังนะครับต้องไปเปิ้งพระเจ้าบ่เปิ้งหยังเราเปิ้งอย่างเดียวคือเปิ้งพระธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย สุดยอดละนะครับ ดังนั้นแล้วก็พี่น้องคณะสัตยาทุกคนก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆงาม ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆงามๆเน้อนะครับน้อมจิตเจตนาศรัทธาทำความดีเอาไว้นะครับ
หมุนได้กะ อืม อืมน้อย อืมจะขึ้น ยกขึ้นบนหมดกะ
แต่กี้ไอ้ตัวนี้นะมันมันมาได้ มันมาได้หมุนกลับแล้วก็เป็นตัวนี้ อันนี้มันเป็นแนว
หายสวยเล่นได้ภาพไปครับ ฮะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่ใส่บาตรด้วยกันวันนี้นะครับวันนี้ ก็เป็นวันดีนะครับเป็นวัน วันที่สิบห้าเมษายนเป็นวันพญาวันก็ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องคณะศรัทธาทุกคนนะครับที่มาร่วมกินร่วมทานด้วยกันวันนี้เนอะนะครับขออนุโมทนาพี่น้องทางกาศรัทธากู้ก้อกู้โคตรกู้ขุนกู้นายเนาะที่ไรมา หลู่มาตานจอมกันวันไหนเนาะให้พี่น้องอะไร อยู่อยู่กัดเย็นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อะไรรอดเพรอดเสียนมีเงินมีคำเสกกรรม เลาะจากข้อปีข้อเดือนข้อวันก็ ให้อย่าได้มีเนาะให้หายจาก โรคสัพพโรคทั้งหลายให้หายไปเซ็งๆนะให้มีโจกปีโจกเดือนโจกวันอายุปีอายุเดือนอายุวันจุงจักมี กับพี่น้อง เจ้าตาหน้าตั้งหลายตั้งเซ็งเสกรรมเนาะ ขอให้พี่น้องคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญวันนี้นะครับพบแต่ความสุขความเจริญเนอะนะครับ บาปข้อทั้งหลายมีข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อคืนบ่หันข้อเมื่อวันบ่ฮู้ข้อเมื่ออู้เมื่อจ้าข้อนานาต่างๆจงกลับกายหายไปเสี่ยงๆนะครับขอให้มีโชคปีโชคเดือนโชควัน มีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจใจนั้นจงจักมีบังเกิดแก่หมู่เฮาเจ้าข้า ผู้ที่มาทำบุญในวันนี้กันกู้คู่กู้คนนะครับรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแปนมือเอาให้ได้เงินบาทเงินเครื่องอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภปะแพ้ข้าศึกศัตรูนั่นจุงจักมีแก่พี่น้องคณะศรัทธาคู่คนทุกคนทุกคนเน้อนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ